นักช็อปที่มีส่วนร่วมนี่แหละครับ คือกลุ่มเป้าหมายที่โคตรอันตรายนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับ ยิงแอดโฆษณานะครับ รวมไปถึงเวลาเราไปเรียน คอร์สต่างๆด้วยนะครับ อาจารย์ท่านใดก็ให้ใส่ไปด้วยนะ นักช็อปที่มีส่วนร่วมนะครับ โดยที่เราก็ไม่รู้มันคืออะไร นะครับ วันนี้ผมจะมา เฉลยให้ว่า มันเป็นยังไง มันอันตรายแบบไหน นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ นักช็อปที่มีส่วนร่วมเนี่ยเป็นอะไรที่ฮิตฮอตมากในการใส่กลุ่มเป้าหมายนะครับ โดยที่หลายคนก็ไม่รู้นะว่าใส่ไปแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่ จะไปรู้เรื่องของนักช็อปที่มีส่วนร่วมนะครับ ผมอยากให้ ทุกคนนะครับเข้าใจ เรื่องของกลุ่มเป้าหมายเสียก่อน นะครับ เพราะหลายคนก็ยังไม่ทราบนะครับ มา คำถามที่1นะครับ เพื่อนเพื่อนรู้ไหมครับว่า กลุ่มเป้าหมาย Facebook มีกี่แบบ อันนี้คือเฉพาะคอเดียนนะครับ Facebook เนี่ยเก็บข้อมูลนะครับ จากเพื่อนๆนะครับ จากผู้ใช้บริการของ Facebook นะครับ ทั้งหมดเนี่ยอยู่ 3 ลักษณะด้วยกัน นะครับ 1 ก็คือข้อมูลประชากรนะครับ 2 ข้อมูลความสนใจนะครับ 3 ข้อมูลพฤติกรรม เราไปดูทีละตัวว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้อมูลด้านประชากร Facebook เอามาจากไหนนะครับ ข้อมูลด้านประชากรมีอะไรบ้าง ก็มีเพศ มีอายุ มีการศึกษา มีอาชีพ มีที่อยู่ มีครอบครัวสถานะ อันนี้คือโปรไฟล์ผมเองเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเรายิงแอดไปหาคนที่เขาเล่นจริงๆนะครับ เขาจะใส่ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขาเองเยอะมากนะครับ Facebook ใช้ข้อมูลเหล่านี้แหละครับ ที่เราเล่นกันฟรีๆนี่แหละครับ เอามานะครับ เป็นข้อมูลกลุ่มเป้าหมาย นะครับ ในการ ขายข้อมูลพวกนี้ให้กับ ผู้ที่สนใจลงโฆษณานั่นเอง นะครับ ก็ ยิ่งเรา เล่นจริงอะนะครับเราไม่ใช่เฟซอวตารนะครับมันก็จะมีเยอะแบบนี้แหละอันนี้คือข้อมูลผมเองเลยนะครับ โอเค ไปดูกันครับต่อเลยนะ ข้อมูลด้านความสนใจ Facebook เอามาจากไหน Facebook เก็บมาจาก การถูกใจเพจ การถูกใจโพสต์ การเม้นโพสต์ แชร์โพสต์ และการค้นหาข้อมูลในช่องค้นหา นะครับ ช่วงนี้นะครับพอดีผมสนใจนะครับกระเป๋าให้กับแม่บ้านนะครับ เป็นกระเป๋ามงคลนะทุกคนก็อยากแบบให้เงินเข้ารัวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ search เนาะกระเป๋ามงคลอะไรพวกนี้คราวนี้ อะไรที่มงคลสายมูมาหมดเลย นะครับนี่แหละก็คือความสนใจ วิธีการดูว่าอะไรคือโฆษณาก็คือไอ้ที่ผมคลุมแดงไว้ให้เนาะ นี่แหละนะครับก็คือ ได้รับการสนับสนุนก็คือการโฆษณา นะครับ ข้อมูลความสนใจมันจึงมา จากตรงนี้นั่นเอง นะครับ คราวนี้ข้อมูลด้านพฤติกรรม Facebook เอามาจากไหนนะครับ Facebook ก็ดูจากข้อมูลประชากร เช่นวันครบรอบ หรือสถานะด้วยนะครับ เช่นแต่งงานแล้วกำลังมีแฟนกำลังคบหาดูใจโสด เพราะอะไรครับพวกนี้ใช้ข้อมูลเช่น พวกที่ทำของที่ระลึกอะไรพวกนี้จะใช้ข้อมูลส่วนนี้ ได้เยอะมากนะครับ แต่มันก็มีโอกาสนะครับที่จะเป็นเฟซอวตารได้นะครับ ในใครถ้าใครจะใช้นะครับ ข้อมูลส่วนนี้ก็มันก็ไม่แน่นะครับบางคนใส่วันเดือนปีเกิดมั่วก็มีนะครับ Facebook เขาก็เก็บข้อมูลมาตามนั้นนะครับ เขาไม่รู้หรอกว่าคุณใส่มั่วหรือไม่มั่วคุณมีอวตารหรือไม่อวตารนะครับ อันที่สองก็คือการใช้อุปกรณ์นะครับ การใช้อุปกรณ์มือถือคอมเนี่ย Facebook รู้หมดแม้กระทั่งยี่ห้อนะครับทุกคน ว่าคุณเข้า Facebook อ่ะคุณเข้าด้วย Apple หรือSamsung หรือ Huawei หรืออะไรพวกนี้นะครับ Facebook รู้หมดเลยนะครับ หรือคอมพิวเตอร์นะครับ มันมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ก็สำหรับพวกที่ขายพวกแอปพลิเคชัน หรือให้โหลดแอปพลิเคชันใช่ไหมครับ เขาก็จำเป็นจะต้องยิงในเรื่องของการใช้อุปกรณ์ก็คือมือถือ นะครับเขาจะยิงคอมก็ไม่ได้ แต่ถ้าผม ขายหนังสืออีบุ๊ก นะครับ ผม ขายให้กับคนยิงแอด คนที่ยิงแอดจะต้องเป็นคนที่ใช้คอม นะครับใช้มือถือเนี่ยมันได้แต่มันยุ่งยากนะครับ มันก็นี่แหละมันก็เราก็สามารถดึงมาใช้ได้ นะครับไอข้อมูลอุปกรณ์นี่เป็นข้อมูลที่โกหกไม่ได้นะครับ Facebook มี AI จับนะครับ 3 ผู้ที่ชำระเงินนะครับ Facebook จะดูที่การยืนยันชำระเงินจาก ระบบ Facebook นะครับการโอนส่งสลิปในแชทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราซื้อของอ่ะนะครับ แล้วก็การใช้งานของเรา พฤติกรรมต่างๆพฤติกรรมมีเยอะมากเหมือนกัน นะครับ คราวนี้พฤติกรรมที่สามารถนำมาใช้ได้ ก็คือพฤติกรรมที่มีแหล่งข้อมูลที่ชัดเจน นะครับ Facebook เนี่ยมีกลุ่มเป้าหมายเยอะแยะมากมาย นะครับ คราวนี้มาดูนักช็อปที่มีส่วนร่วม ทำไมผมถึงบอกนักบอกหนาว่าเฮ้ยอันตราย เพื่อนๆลองคิดครับว่าเขาเอาข้อมูลมาจากส่วนไหน นักช็อปผมแยกเลยนะ นักช็อป Facebook มีพฤติกรรมผู้ที่ชำระเงิน ถ้าเราหมายความว่านักช็อปคือนักที่พวก ซื้อของผ่านเฟซเขาก็มีกลุ่มเป้าหมายนี้แล้ว นะครับผู้ที่ชำระเงินใน Facebook 30 วัน 60 วัน ใครไม่รู้ผมบอกนะครับมีนะครับกลุ่มเป้าหมายนี้นะครับ ไป search ได้นะ ผู้ที่ชำระเงินนะขึ้นเลยนะครับ 2 ก็คือมีส่วนร่วม มีส่วนร่วมมันก็คือคนที่ไลค์เม้นแชร์เพจหรือว่าโพสต์ แล้วมันจะรู้ได้ไงว่าไอ้ที่มีส่วนร่วมเป็นนักช็อป บางทีผมก็กดมีส่วนร่วมผมไม่เป็นนักช็อปก็มีนะ ผมไม่ได้ซื้อเลยก็มีนะ สมมุติว่าเราดูคลิปตลกแล้วก็กดถูกใจใช่ไหม ดังนั้นอ่ะมันไม่มีแหล่งข้อมูลที่มาที่ไปอย่างชัดเจนสำหรับ นักช็อปที่มีส่วนร่วม และหลายๆคนนะครับเดี๋ยวลองไปสังเกตตัวเองนะครับว่า ยิง ก็ใช้กลุ่มเป้าหมายแบบนี้นะครับ สิ่งที่เจอก็คือเจอแชทผีจำนวนมากนะครับทักแต่ไม่ตอบทักแต่ไม่ตอบนะครับ นี่แหละมันทำให้ เรายิงแอดเนี่ยเราไม่ได้วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายเดี๋ยวเราไปดูคลิปก่อนๆด้วยนะครับ ผมสอนว่าให้แนวทางในการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายเนาะ สรุปนะครับก็คือ Facebook นะครับ เขามีกลุ่มเป้าหมายเยอะมากนะครับเดี๋ยวนี้ลดลงมาแล้วนะแต่ก็ยังเยอะอยู่ดี นะครับ ไม่ว่า เพื่อนๆนะครับจะยิงแอดโดยใช้กลุ่มเป้าหมายใดก็ตาม แต่อยากจะให้คิดว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่าง ชัดเจนหรือเปล่า เพราะถ้ามันไม่มีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนโอกาสที่ 1 คนไม่ทักนะครับ 2 เจอแชทผีนะครับ แอดถูกก็จริงแต่ผีล้วนนะครับ มันก็ไม่ไหวเหมือนกัน นะครับ ก็ยังไงก็ลองดูนะครับ สำหรับที่ใครที่ยิงแอดนะครับ แล้ว ยังมีปัญหานะครับ ค่าแอดยังแพงนะครับ ผมแนะนำนะครับอีบุ๊กเล่มนี้จะเป็นตัวตอบโจทย์ให้กับทุกคน นะครับ จะเป็นแผนที่นำทางให้กับ ทุกคนได้นะครับ ในการยิงแอดโฆษณา นะครับ มีทั้งการ บอกในเรื่องของการปรับเพจนะครับ การเขียนแคปชั่นนะครับ การวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายนะ แล้วก็การวางแผนการตลาดในส่วนของการ retarget นะครับ ดังนั้นนะครับ ทุกอย่างนะครับ แล้วก็การวิเคราะห์ ดูสถิติได้ด้วยนะครับ ว่าเราเจอผีไม่เจอผีนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ดูด้วยหลักสถิตินะครับ ไม่ได้มโนไปเองนะครับ ผมก็เห็นว่ามันสำคัญมากนะครับ นอกจากอีบุ๊กเพื่อนๆที่ได้ไปแล้วหลายคนอ่านแล้วก็งงนะครับ อาจจะงงได้เนาะ ผมก็ฟรีนะครับ บริการให้คำปรึกษาผ่าน Google Meet 1 ครั้งนะครับ ราคาเนี่ยแค่บริการให้คำปรึกษาเนี่ยบางทีไอเดียผมเนี่ย สามารถทำให้เพื่อนๆนะสร้างเงินได้เยอะแยะมากมายนะครับ ก็คิดเพียงแค่ 299 บาทเท่านั้นนะครับ นะใครสนใจก็ทักมานะครับ และนะครับ ใครที่กำลังทำธุรกิจอยู่นะครับ ต้องการที่ปรึกษาเลยนะ วางแผนการตลาดเลยนะครับ แล้วก็วางแผนการยิงนะครับ ผมไม่ได้ยิงให้นะครับ แต่ผมจะ แนะนำว่าต้องทำยังไงบ้าง ต้องวางแผนยังไงนะ มันต้องวางแผนก่อนแล้วถึงยิง นะครับ มันเหมือนกับ เราจะยิงปรมาณูนะครับ เรายิงไปเรื่อยอ่ะ มันก็ไม่ตรงกลุ่มมา เราต้องวางแผน นะครับ กลุ่มเป้าหมายเราคืออะไรนะครับ สินค้าเราเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ผมก็ฟรีนะครับ อีบุ๊กนี้เช่นเดียวกัน นะครับ เพราะว่าอีบุ๊กนี้ดีมากเลยนะครับ คุณจะเข้าใจเยอะ แต่ว่าถ้าให้ผมช่วยอีก มันก็จะ ทำให้คุณประหยัดทั้งเวลานะครับ ประหยัดทั้งเงินที่ ค่าโฆษณา เช่น เงินโฆษณา10,000คุณอาจจะได้กำไร 3-4 หมื่นนะครับ แต่คุณ ได้คำแนะนำจากผมคุณอาจจะเพิ่มกำไรเป็น แสน 200,000 เป็นล้านเลยก็ได้นะครับ ซึ่งนะครับผมรับนะครับ วันละ1ท่านเท่านั้นนะครับผ่านระบบ Google Meet นะครับ เพราะว่าทำไมถึงรับวันละ1ท่านจะได้เต็มที่นะครับ แล้วก็หลังจากเนี้ย สามารถทำนัดเพิ่มได้นะ ตลอดเลยนะครับไม่มีจำกัดเลยนะครับเพราะว่า เวลาเรามีปัญหาเราอยากได้ที่พึ่งอ่ะ เวลาเราไปเรียนคอร์สอ่ะเขาไม่ได้สอนเรา ประยุกต์ใช้อ่ะกับธุรกิจเราเขาไม่ได้สอนเราวิเคราะห์ธุรกิจด้วยอ่ะ มันทำให้ยิงแอดยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับ และ สุดๆเลยนะครับ999 บาทนี้นะครับ ผมการันตีนะครับ รับประกันเลยว่าสิ่งที่เพื่อนๆจะได้รับประสบการณ์นะครับ แนวทางที่เพื่อนๆจะได้รับ นะครับ จะเป็นประโยชน์ ต่อธุรกิจของเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับ และนะครับหาก คุยกันแล้วนะครับ ไม่พึงพอใจนะครับด้วยอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ผมยินดีคืนเงิน 100% นะครับให้กับเพื่อนๆนะครับวินวินเลยนะครับ ชอบก็ คบกันต่อนะครับไม่ชอบก็บายบายนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็โอเคหวังว่านะครับ เพื่อนๆเนาะจะได้ ประสบการณ์ความรู้จากผม ซึ่งผมเองก็มีประสบการณ์ในการยิงแอดเยอะนะครับ เยอะมากเลยนะครับล้มมานี่อย่าถามถึงล้มเลยนะครับเสียเงินไปเท่าไหร่นะครับบัตรเครดิตนี่ รูดแบบรูดปื๊ดเลยนะครับ แต่ยอดมันก็ได้น้อยนะเพราะว่าเรายิงแอดด้วยความไม่เข้าใจ เรารู้หมดแหละกดปุ่มไหนปุ่มไหนแต่ว่า มันต้องลิงก์กับธุรกิจด้วยต้องลิงก์กับสินค้าด้วย ขายเพอร์ริเพจจะไปขายให้ใคร บางคนยิงแอด ไม่ใส่กลุ่มเป้าหมายอีก มันก็นะครับ เราต้องเข้าใจเครื่องมือแล้วเราก็ต้องเข้าใจการประยุกต์ใช้ด้วย มันทำให้แอดเราเนี่ย มีประสิทธิภาพ มากๆนะครับ หลายคนบอกว่า Facebook ไม่ปังนะครับ แต่สังเกตไหม คนขายคอร์ส TikTok คนขายคอร์ส LINE แอดคนขายคอร์ส Google มายิงแอดใน Facebook หมดมันจะไม่ปังเป็นไปไม่ได้ครับ มันปังนั่นแหละแต่ว่าเรารู้ไม่หมดเราไม่สามารถประยุกต์ได้ นะครับ ก็ และนะผมมีกลุ่มแชทถามตอบฟรีด้วยนะสนใจก็แอดไลน์นะครับหรือดู ใต้คลิปด้วยนะครับฝากกดไลค์เม้นแชร์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ